ผ้าฝ้ายหมักโคลนพรีเมียมสวยๆจ้า ลายแมงปอสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือแท้100%จ้าสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะผ้าพรีเมียมผืนนี้นะ ให้กับคุณพี่นะคะ สุพรรณเนาะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่เนาะมีไลน์ของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่แล้วเนาะก็บอกแอป capture หน้าจอรูปนี้มา <laughs> capture หน้าจอมาเนาะแล้วก็แจ้งว่ารับรุ่นนี้นะคะ1ผืน 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณพี่ขานี่ค่ะ สวยๆนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายทอมือมัดหมี่เต็มนะคะคุณลูกค้าค่ะดูด้านในด้านนอกก่อนนะคะ หน้าฟิล์ม 95 เซนนะคะ หน้าฟิล์ม 95 เซนนะคะ ลายแมงปอนะคะ มัดหมี่ลายแมงปอนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่สวยๆนะคะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เห็นไหมนุ่มผิวมากๆเลยค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือแท้100%ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ลายแมงปอสวยๆจ้าลายแมงปอสวยๆจ้าผ้าฝ้ายทอมือสีตะกร้อค่ะ เห็นไหมมันนุ่มผิวมากๆ นุ่มผิวพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ หน้ากว้าง 95 เซนหน้ากว้าง 95 เซนความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะนี่ค่ะ ใส่สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ จับเป็นหน้านาง จับเป็นหน้านางหางไหล จับเป็นหน้านางชายพกได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ สีชมพูกะปินะคะ 1,590 บาท 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ ลายแมงปอน่ารักไหมนี่ที่แท้ที่สำคัญก็จะมีแบบหัวซิ่นนะ เห็นไหมมัดหมี่ให้เพิ่มเติมด้วยเนี่ยมีหัวซิ่นนะคะ แล้วก็มีตีนซิ่นด้วยนะสำหรับคุณลูกค้านะ อยากแต่งเนาะอยากแต่งลายแต่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนำไปตัดเนาะไปตัดกระโปรงตัดผ้าถุงนะคะ ไว้สวมใส่งาน แต่งเนาะหวานหวาน <laughs> มันเป็นชมพูกะปิชมพูกะปินี่ขายดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ชมพูกะปินะ สีชมพูกะปิจ้านี่ค่ะ เห็นไหมสวยๆเลยค่ะนี่ไปใส่กับเสื้อสีไหนก็ได้สวยๆเลยเห็นไหมใส่เสื้อลูกไม้ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เสื้อลูกไม้เสื้อผ้าฝ้ายเสื้อผ้าไหมสีพื้นนะ ขอว่าให้เป็นสีพื้นนะคะ มันจะขึ้นมากๆเพราะว่าผ้าถุงเราเป็นผ้าลายเนาะนี่ค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้าเห็นไหม สวยมากเลย 1,590 บาท 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะนี่ค่ะ ไปตัดได้เลย สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า นี่จ้ะ เนาะ ไปตัดเป็นหน้านางนะคะ หรือว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จผ้าถุงแบบป้ายคือตัดแล้วพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะคุณพี่สุพรรณเนาะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะรอบนี้นะคะจัดโปรโมชั่นแถมให้มีของแถมให้ด้วยนะช็อปครบทุก500ใช่ไหมแถมผ้าเช็ดมือแถมผ้าเช็ดมือ1ตัวนะนี่ค่ะรอบนี้ค่ะจัดให้พี่เลยนะคะจัดให้คุณพี่เลยนะคะนี่เลยนี่ ของคุณพี่เลยนะคะของคุณพี่สุพรรณเลยนะอันนี้นุ่มเลือกให้แล้วนะขออนุญาตเลือกให้นะคะของขวัญของฝากของที่ระลึกขออนุญาตเลือกให้นะคะรับรองถูกใจแน่นอนเพราะว่านุ่มนะเลือกผ้านะคะเลือกผ้าที่จะมาตัดไม่ใช่เศษผ้านะเป็นผ้าเต็มผืนเลยเป็นผ้าเต็มผืนที่นุ่มขายอยู่ผืนละ180บาทนะคะคุณลูกค้านี่นะเนี่ยแบบนี้เลยค่ะเราก็นะมาทำเพิ่มเติมเนาะเพิ่มคุณลักษณะในการใช้งานก็คือเอาไปเช็ดมือนำไปเช็ดมือก็จะได้สัมผัสผ้านะคะถ้าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจก็ค่อยสั่งผ้าขาวม้าได้นะคะราคา180บาทผืนละ180บาทผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่สุดในโลกขนาด100คูณ200เซนนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบเนาะถ้าเนี่ยชอบผ้ารุ่นนี้นะคะค่อยโทรมาสั่งซื้อได้นะคะเพราะว่ามันมีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยค่ะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้านะนี่ค่ะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้าของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ แถมไปให้เลย <laughs> มีของแถมให้ด้วยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะส่งมอบส่งตรงถึงคุณลูกค้าเลยนะเนี่ยค่ะ ของขวัญของฝากนะคะเซตนี้หมดเขตวันที่15มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะหมดเขตวันที่15มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสั่งซื้อผ้านะคะเล็งไว้นานแล้วรีบๆโทรมานะเดี๋ยวของแถมหมดนะคะเดี๋ยวของแถมหมดนะคะรีบๆโทรมานะ0890416008หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเนาะชื่นชอบผ้าไทยผ้าทอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเป็นกำลังใจให้นุ่มด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ